สวัสดีครับ เสือพลัสทรีออโต้นะครับผม วันนี้เสือมาแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยครับ Toyota Fortuner 2.4 Legender 2WD ปี 2021 ครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดง ไมล์น้อย 50,000 โล ราคาเล้าๆ ออปชั่นจัดเต็ม ไปดูกันเลย
มาแล้วครับ Fortuner Legender สภาพป้ายแดงนะจ๊ะ จัดหามาให้แล้วออปชั่นจัดเต็มเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องมองรอบคันก็มี สีก็หล่อ two-tone ขาวหลังคาดำ ฝาท้ายไฟฟ้าก็มีนะครับ สุดทุกทางจริงคันนี้ใครหาอยู่ต้องจัด เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานต่อยาวๆครับ ล้อแม็กเดิมนะครับ ดีไซน์หล่อๆ ขอบ 20 นิ้ว มาต่อกันที่ด้านท้ายฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มี kick sensor ให้ด้วยนะจ๊ะ เตะเปิดได้ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับ ไม่พอสามารถพับเบาะหลังยกขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้นะจ๊ะ ขนของได้จุใจแน่นอน เปิดภายในให้ชมนะครับ ดีไซน์สปอร์ตเล่นสีดำแดง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ที่นั่งแถว 2 แถว 3 ก็กว้างขวางนั่งสบาย เบาะไม่มีปริไม่มีขาดนะครับ ออปชั่นกระจกไฟฟ้า 4 บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ปุ่มแจ้งเตือนเซ็นเซอร์รอบคัน พวงมาลัยหนังได้ปุ่ม multifunction Cruise Control Paddle Shift เลขไมล์ครับ 58,000 กิโลเมตรแท้ๆครับผม หน้าจอวิทยุเดิมโรงงานนะครับ FM ได้บลูทูธได้นะครับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ มาพร้อมกล้องมองรอบคันด้วยนะครับผม หน้าตาประมาณนี้เลย ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ กดทีเย็นฉ่ำทั้งคัน มีแอร์เพดานด้วยนะ ระบบเกียร์แบบขั้นบันไดหรูหราสุดๆ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ มีทั้ง Eco Mode และ PWR Mode สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหา Fortuner สภาพใหม่ๆ ปิ๊งๆสักคันนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน มาพร้อมกับราคาดีๆ เช่นเคยครับ 179,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ถ้าสนใจต้องห้ามพลาดจริงๆครับ ทางเต็นท์มีคันเดียวเลย สวัสดีครับ